งามพิษณุโลกงามพุทธชินราชงามสถิตมิ่งมงคล อารามเรือง
ทราบว่าทางวัดเองเนี่ยมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องสาธารณะสงเคราะห์นะครับซึ่งทางวัดเองเท่าที่ทราบมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะให้ทางหลวงพ่อเนี่ยได้ ช่วยนำเสนอกิจกรรมต่างๆของวัดที่ทำว่ามีอะไรบ้าง
ก็ขอเจริญพรท่านนายอำเภอ สำหรับโครงการ ปลูกผักของวัดดำเนินการมานะแปดปีเสร็จแล้วนะ
ครับ
ก็มีปลูกหลายอย่างโยมจะเป็นผักสวนครัวก็หมุนเวียนกันไป
ครับ
นะอย่างเช่นมะเขือมะเขือยาวมะเขือกรอบมะเขือม่วงมะเขือจาน
ครับ
ถั่วฝักยาว
ครับ
พริกชี้ฟ้า
ครับ
พริกสด แล้วก็ชะอม แตงกวาคือคือปลูกหมุนเวียนไปนะแล้วแต่ฤดูกาลก็
ครับครับ ครับ
การปลูกก็ถือว่าส่วนหนึ่งคืออำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านได้เก็บไปกินไปทานด้วย
ครับ ครับ
และส่วนที่เหลือก็วัดก็เอาไปประกอบอาหาร
อืมครับ
จำหน่ายให้ชาวบ้านซื้อ
ครับ
ทานในราคาถูกนะ
ครับ
ก็ ทำมาหลายปีแล้วก็ถือว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์นะ
ทราบว่าทำมาเจ็ดแปดปีแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณแปดปีกว่า
ครับ ก็จะสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว
จ้า
นะครับ ก็คงจะ
เป็นชุมชน
สอดคล้องกับของอำเภอเมืองพอดีนะครับหลวงพ่อครับเกี่ยวกับโครงการสามปสู่พอเพียงของอำเภอเมืองพิษณุโลก
จ้า จ้า
ซึ่งเป็นอำเภอนำร่อง
จ้า
ของกระทรวงมหาดไทย
นี่ก็ทานกันเยอะโยมชาวบ้านก็ทานไม่ทันเนี่ย เยอะเยอะมากเลยร่วง
อืม ครับ
ไปประกอบอาหารด้วยแจกชาวบ้านกินด้วย
ครับ
จ้า
อ่า ใส่ตะกร้า ผักปลอดสารล้วนๆอันนี้
จ้า
ครับอันนี้ก็จะเป็นแนวหลังกุฏิของวัดโพนะครับก็เห็นมีสวนไผ่แล้วหลวงพ่อปลูกหน่อไม้ไว้เยอะเลย ไม่ทราบว่าปลูกแล้วเอาไป ทำอะไรครับอย่างนี้เยอะเลย
จ้าอันนี้เป็นหน่อไม้กิมซุง
ครับ
นะปลูกมาสามปีละ ปีที่แล้วตัดได้เกือบห้าตัน
อ๋อครับ
ก็แจกชาวบ้าน
ครับ
แจกชาวบ้านเอาไปทานกัน แล้วก็
พวกชาวบ้านที่เขาเอ่อ พวกที่ไม่มีรายได้ในชุมชน
ในชุมชน ที่มีรายได้น้อย
ครับ
ผู้ป่วยติดเตียง
อ๋อก็ถือ
วัดก็ประกอบอาหารที่ก็เอาไปแจกถึงบ้านเลย
ครับเป็นกิจกรรมสาธารณสงเคราะห์เลย
อ่า ใช่ใช่ฐานะสงเคราะห์
ครับ ครับ
ก็ออกผลผลิตทั้งปี
ครับ
ออกหน่อทั้งปี
ครับ
มีให้กินตลอดปีเป็นหน่อไม้กิมซุง
ครับเราทราบว่ามีเพาะเห็ดโคนไว้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าเพราะเห็ดโคนไว้กำลังออกดอกเต็มเลย
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวทางนั้นเดี๋ยวเราพาไปชมเห็ดโคนกันนะครับครับ
จ้า ได้ได้ได้
อ๋อนี่นี่นี่โอ้นี่เยอะเลยเสร็จเก็บใส่ตะกร้า
นี่
เห็ดโคน
ที่นี่กันครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
ดีค่ะ ยินดีต้อนซับค่ะ
ต้อนรับครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> เอาไปดูกันหน่อยเราบรรดากลุ่มแม่บ้านเขาเป็นกลุ่มแม่บ้านผู้สูงอายุที่อายุเนี่ยนะครับก็ใกล้เคียงจะหนึ่งร้อยผมไม่ได้ไปแซวอะไรเขานะแต่ในสคริปต์มันเขียนมาแบบนี้จริงๆอายุอานาก็
เออแข็งแรงอยู่เลย
เยอะแล้วแต่ว่านี่นี่แหละที่กำลังจะบอกคือความแข็งแรงอายุอานาเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำอาหารของพวกเธอเลยนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือถ้าเกิดอายุมากประสบการณ์ในการทำอาหารก็มากไงรสชาติก็จะอร่อย
ถูกต้อง ก็ร่วมแรงร่วมใจกันแม่เป็นแม่ครัวจิตอาสาในวัดโพธิญาณครับมาขายข้าวแกงแบบไม่เอากำไรก็ให้ประชาชนนะครับได้รับประทานของดีจนเกิดเป็นร้านข้าวแกงที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากว่าข้าวแกงสามสามสามปี
โอ
สาม้ร้อยสามสิบสามปีอะ
เก่ามาก
งามพิษณุโลกงามพุทธชินราชงามสถิตมิ่งมงคล อารามเรืองวิหารสครานช่อฟ้า สูงเสียดนภา